ไปนั่งตรงนู้นนะน้องตื่น
จะนั่งตรงนี้มันจะเป็นอะไร
เองเลยให้พ่อเอ็นนั่งตรงนี้นึง
แน่ ออก ลุก
ผมวันเมื่อเครื่องซ่อมซ่อมแต่ราคาละปีหมื่นดอกมา
กินขนมให้หมดก่อนเยี่ยวเยี่ยวใส่น้องเยี่ยวใส่หัว กินไม่ใส่ผักด้วย
ลุกขึ้นลุก เออเดี๋ยวน้องเยี่ยว
ตัวนี้มีปัญหาที่ลิกไปนี่
เอ้ยมีแรงอัดอยู่มันอันนี้อันนี้ไม่เคยโทรมัวแล้วกัดต่อเธอแบบนี้เอง
ทพอตาเวลือเจียแต่โทรไปทม
โอ้ลึกเลย
อันนี้เบ็ดครับผม
บอลตัวเตี้ยแต่โต๊ะเต็มที่ครับ ก็ยังเนิร์กหนู
อันนี้พับได้นะครับตัวนี้ บน คันนี้จบอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ อันนั้นโท ของอีซู เอ้ยโคทองโตโยต้าครับ
ก็บ้านแค่ตรงเตียน
นี่โทของวิโก้
มันเงียบตั้งจริง
ไปนู่นเลยนะครับ ไม่มีท่อพักนะครับยิงตรงเลย เสียงเร้าใจครับคันนี้ ช่วงล่างครับ
ลงไปตั้งเนาะ
อันนี้โดนรถไถครับกระแทกยุบเลยครับ เจ้าของยังเสียใจอยู่เลยครับนี่เป็นร่องรอย ตรงนี้บุบนิดนึงครับ คันนี้จบอยู่ที่หนึ่งแสนเต็มครับ ข้างๆครับลายสวยงามนะครับผม ข้างบนก็ใส่ของได้ครับ
ไม่ใช่น้ำกินเอง
คันนี้จบ หนึ่งแสนนะครับพร้อมขับเลยนะครับ
จะเหยียบทำไม
จบอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับ สวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม
เต้นวันมา
เกียร์ สองระบบครับ เกียร์โลครับเกียร์ธรรมดาครับเวลาหนักก็ใช้เกียร์โลครับไม่ใช้โฟร์วินนะเกียร์โล ออกมานานแล้วครับจะเข้าสองปีเลยเนาะ จะเริ่มเข้าสองปีแล้วครับ สภาพยังเนียบอยู่นะครับ ไม่ได้ฟังเสียงครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาฟังเสียงครับ ตอนนี้ลูกสาวหลับอยู่ เสียงลั่นๆนะครับคันนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอรีวิวเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะ รีวิวต่อครับตอนมาฟังเสียงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ